สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมากดรองเท้านะครับจากเว็บ Nike นะครับวันนี้จะเป็นตัว Air Max 1 นะครับ ก่อนอื่นก็มันจะเปิดตัวช่วง 9 โมงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ปฏิทินเปิดตัวนะครับ แต่ทีนี้เราก็ ไปดูที่กำลังจะเกิดขึ้น <coughs> วันนี้นะครับก็จะมีเปิดตัวนี่ครับดูวันที่ 13 มีนานะครับ ก็มี Air Max 1 มี Air Max 720 มี ตัว Huarache นะครับ ก็ พวกเสื้อนะครับ หมวกอะไรพวกนี้เราจะกด ตัวไหนนะครับเราก็กดคลิกเข้าไปเลย โอเค มันก็จะขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าระบบไว้ก่อนนะครับ ใครสมัครไว้แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลย ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเตรียมตัว ก็รอดูเวลานะครับนี่ตอนนี้ 53 นะครับ ก็รอ 9 โมงนะครับ เปิดตัวเวลา 9 โมงนะครับ วันที่ 13 มีนา 9 โมง ก็เดี๋ยวตอน 9 โมงก็ลองมา ตอนนี้ก็คือรอกดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละ ก็จะได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็สมัครไปก่อนนะครับ ตัวสมาชิกนะครับ ตัว SNKRS นะครับ Sneaker โอเคครับ เดี๋ยวช่วง 9 โมงเดี๋ยวเรามา ดูกันใหม่ นะครับ เพื่อนๆระหว่างรอช่วง 9 โมงนะครับก็เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูว่า ผมเคย สั่งซื้ออะไรได้แล้วบ้าง ประวัติในการซื้อนะครับ นี่ก็เป็นตัว Jordan 1 Low นะครับ Jordan 1 ตัว High M2K อันนี้ที่สั่งมานะครับ อันนี้ก็ซาไกนะครับ ซาไก อันนี้กดได้2สีเลยนะครับ คือฟุกมาก <coughs> ฟุกแบบสุดๆ เป็นไงครับแต่ละตัวที่ผมกดได้ ตัวนี้ครับ Off-White นี่น่าจะเป็น ตัวที่เกือบจะดีที่สุดที่ผมกดได้นะครับ นี่ก็ อยู่อันดับ2นะครับ อันดับหนึ่งของผมน่าจะอยู่ช่วง อันนี้กดมาใส่ทั้งครอบครัวนะครับ ใช้พ่อแม่ใช้ลูก อันนี้จอแดน11นะครับ นี่ส่งคืนครับส่งคืน อันนี้ซื้อมาใส่นะครับตัวนี้ กดมาพร้อมกับตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ภูมิใจมากที่กดมาได้ช่วง restock นะครับ แต่ปี61อันนี้ส่งคืนไปครับ จะได้มากเลย โอเคครับเดี๋ยวใกล้จะ9โมงแล้วเดี๋ยวเราลองมาเตรียมตัวที่จะกดตัว Air Max 1 กันนะครับ อันนี้สินค้าในสต็อกนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจในหน้านี้นะครับก็สามารถ กดเลือกซื้อได้เลยนะครับก็ตามไซส์ที่เหลืออยู่อาจจะมีไม่เยอะแล้ว แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับนี่ใครชอบนะครับ Nike Dunk นะครับ Dunk Low สีส้มกับสีน้ำเงินนะครับสวยด้วย พรุ่งนี้ผมก็จะกดเหมือนกัน กดมันทุกวัน เอาละครับเดี๋ยวเตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมกดอันนี้ อีก1นาทีนะครับ สำหรับเทคนิคของผมครับผมชอบเข้ามา ปิดมันเล็กๆแบบนี้ เวลาเลื่อนลงมาแล้วมันจะ เห็นตรงนี้พอดีนะครับเลือกไซส์ได้ เวลาเลื่อนมันจะไวกว่าเราเปิดเต็มหน้าจอ ก็เดี๋ยวดูนะว่าจะได้ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าคนแย่งกันกดเยอะไหมรุ่นนี้ โอเคครับอีก30วินาทีนะครับ ดูตามนาฬิกาโลกเลยนะครับอันนี้คือสากล มันจะตรงกันนะครับ ของผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะ refresh ไหมแต่ผมจะ กด refresh สักช่วงประมาณ เนี่ยสัก56 57เนี่ยผมจะ refresh พอ refresh แล้วมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีไซส์ให้เลือกเลย นี่ครับ44อ้าวชิบหายแล้วครับ ต้องใส่รหัสครับ44อันนี้เป็น EU นะครับ เมื่อก่อนเป็น US เข้าได้ไหมเนี่ย loading แล้ว loading อีกแล้วคนแย่งกันซื้อเหมือนกันเหรอครับ <coughs> รุ่นนี้นึกว่าจะไม่มีใครแย่งกันซื้อแล้วนะ เป็นไปได้ไง <coughs> เดี๋ยวลองเข้าอีก user หนึ่งนะครับเผื่อมันจะโหลดได้ มาเข้าอีกอันหนึ่งดูนะครับ อันนี้ขึ้นหรือยัง ยังไม่ขึ้นเลยครับเนี่ย มันไม่ขึ้นให้ใส่เลขบัตร มาลองดูอันนี้นะครับ อันนี้ใส่ได้นะครับ แสดงว่า user ไอ้เบราว์เซอร์อันนั้นอาจจะ มีปัญหา <coughs> ขึ้นตรงนี้นะครับ รอคิวนะครับ <coughs> ได้เข้าคิวแล้วนะครับ อันนี้ยังเข้าไม่ได้เลยครับ ลองออกเข้าใหม่ ปัญหาเยอะนะครับ อันนี้ จริงๆก็อยากมี Air Max 1 ใส่สักคู่นะยังไม่มีเลย ไม่ได้เนี่ย อันนี้เข้าไม่ได้ แปลก แปลกมากเลย อันนี้ได้แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรออีเมลเข้านะครับ ก็แสดงว่าเราได้แล้ว แต่หักเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ หักเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว มีแจ้งเตือนมาแล้วว่า หักตัง บัตรเครดิตนะครับ นี่ก็คือได้แล้ว โอเคครับ วันนี้กดไม่ยากครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมี อาจจะไม่ค่อยมีใครแย่งซื้อเนาะ ซื้อแล้ว โอเค ดูสินค้าในสต็อก <coughs> ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจ มีคนชอบเล่นไหม แต่ผมว่าไม่น่าเท่าไหร่ <coughs> คำสั่งซื้อน่าจะยังไม่เข้านะครับ <coughs> ยังไม่เข้านะครับ น่าจะอีกสักพักหนึ่ง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ผมกดได้แล้วเนาะ ก็ลากันไปแค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับ